สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมโกโก้โคราชครับ ขออนุญาตรายงานข่าวสถานการณ์โควิด -19 ในเขตอำเภอด่านขุนทด การระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่นี้นะครับทำให้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในเขตอำเภอด่านขุนทดนั้น มีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับ ซึ่งทางสาธารณสุขอำเภอด่านขุนทด พร้อมด้วยผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้าน ได้จัดการประชุมหารือจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาในเขตตำบลห้วยบง ซึ่งได้สถานที่ณวัดไทยสงบบูรพาราม ซึ่งมีพระครูสังฆรักษ์เจรศักดิ์เจรจันโท เลขานุการเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทด เจ้าอาวาสวัดไทยสงบบูรพาราม ได้เอื้อเฟื้อสถานที่จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นมาในครั้งนี้นะครับ ซึ่งสามารถบรรจุที่นอนสำหรับผู้ป่วยได้ทั้งหมด 30 เตียง เพื่อที่จะให้รักษากับผู้ป่วยที่มีอาการไม่หนักมากนะครับ ซึ่งมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะฮะถ้ามาคอยดูแลรักษาผู้ป่วยในครั้งนี้ทุกๆวัน และสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมบริจาคสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง แมสแอลกอฮอล์นะครับ สามารถติดต่อผ่านทาง พระครูสังฆรักษ์จิรศักดิ์จิรจันโทที่เบอร์โทรติดต่อ 0628845463 และสำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะบริจาคเงินนะครับ สามารถบริจาคผ่านทางบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีธนาคารวัดไทยสงบบูรพาราม ตำบลห้วยเบิง อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เลขบัญชีธนาคาร 1130371980 และสำหรับตอนนี้นะครับเราไปฟังบทสัมภาษณ์ของพระครูสังฆรักษ์เจียรศักดิ์เจียรจันโท เลขานุการเจ้าคณะอำเภอด่านขุนทด เจ้าอาวาสวัดไทยสงบบูรพารามครับ
ขอเจริญพร ญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย วันนี้ วัดไทยสงบบุรพารามของเรา ได้ ร่วมกับ ฝ่ายปกครอง สาธารณสุข แล้วก็รพ.สต.องค์การบริหารส่วนตำบล ได้เปิดศูนย์ พักคอยผู้ป่วย ที่ ติดเชื้อ โควิด เรียกว่า CL ก็ได้เปิด เป็นศูนย์พักคอยผู้ป่วย ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาล ตอนนี้ก็ทำแล้วทั้งหมด รองรับผู้ป่วยได้ 30 เตียง ตอนนี้ก็มีผู้ป่วยเข้ามาอยู่แล้ว ทั้งหมด 15 เตียง ก็อยากจะประชาสัมพันธ์ เชิญชวน ให้กับคณะญาติโยมศรัทธาผู้ที่มีกำลัง ทรัพย์ ในตรงนี้มาร่วมกัน บริจาค เป็นข้าวของหรือ ข้าวสารอาหารแห้ง อุปกรณ์ต่างๆทางการแพทย์ก็ดี นะที่เราพอจะหยิบและหาได้ นะมามอบ นะให้กับศูนย์ให้กับคณะแพทย์ ที่จะช่วยกันดูแลผู้ป่วยอยู่ตรงจุดนี้ ก็ได้ดำเนินการ ภายในระยะเวลา3 วันนะ เราเตรียมการกัน3 วัน นะวันนี้วันที่ 5 เมื่อวานวันที่ 4 ก็นำผู้ป่วยเข้ามาอยู่เป็นที่เรียบร้อย เพราะนั้นศูนย์มีความจำเป็นอย่างมากในเรื่องอาหาร แล้วก็น้ำดื่ม แล้วก็ เครื่องมือที่จะอำนวย ความสะดวกต่อแพทย์ เช่นชุด PPE นะเฟสชิลนะน้ำยา ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์ต่างๆเนี่ยจะต้องใช้ ประจำศูนย์ เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดที่ มีกำลัง พอจะจัดหาได้อยากร่วมบุญอนุโมทนาในส่วนนี้ ก็ขอเจริญพรเชิญชวน ให้กับญาติโยมทุกท่านมาร่วมกัน ในจุดนี้ต่อไป
สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้ทีมงานของเราไปถ่ายทำนำเสนอข่าวเรื่องใดนะครับก็สามารถติดต่อผ่านทาง Facebook โกโก้แหเงินโชว์หรือเบอร์โทรติดต่อได้ที่ 0639079861 ครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมโกโก้ณรงค์ฤทธิ์ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากผลงานการนำเสนอข่าวต่างๆผ่านทาง Facebook โกโก้แหเงินโชว์ทุกๆครั้งกันด้วยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ